สะระแหน่ สะระแหน่เริ่มแตกออกมาใหม่ที่ตัดตัดตัดไป แล้วก็ไปจิ้ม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 ไอเนี่ยที่ตัดไปแล้วก็มาจิ้มจิ้มไว้ แยกมา เริ่ม เริ่มแตกยอดออกมาอีกแล้ว เนี่ยตัดแบบนี้ ตัดแบบนี้แล้วก็จิ้มเลย เนี่ยเอาให้นี่ กดให้ข้อจมนะเพราะรากเขาจะงอกตามข้อนะ เนี่ยบางคนบอกโอ๊ยจิ้มไปแล้วไม่เห็นมันจะติดเลยต้องเอาข้อลง ต้องเอาข้อให้จมดิน เนี่ย เด็ดมาแล้วก็เอากดข้อให้จมดินไปเลย อันนี้ไม่ใช่เนี่ย กดข้อให้จมดิน รากเขาจะงอกตามข้อ จำไว้นะจ๊ะทุกคน บางคนบอกว่าเราแช่ไม่เห็นมันจะงอกเลยต้องเอาข้อ <laughs> เอาข้อให้โดนน้ำ นี่ เดี๋ยวข้อก็จะงอกมาเต็มไปหมดเลย กดลงไปให้ข้อโดนดิน นี่ เดี๋ยวก็งอกมาเต็มไปหมดเลย นี่หอมดีนะสะระแหน่ นี่ไง เอาข้อให้จมดิน เดี๋ยวก็ออกมาเนี่ยแตกมาแบบเนี้ยเต็มไปหมด เฮ้ยเหนื่อยก้มแล้วก็ปวดหลัง ไปแล้ว วิท้องร้อง แค่นี้นะ